สวัสดีค่ะทุกคนหายหน้าหายตาไปหลายวันเลย พอดีว่าเราเป็นไข้หวัดใหญ่นี้ก็เป็นวันที่หกแล้วค่ะใกล้จะหายแล้วไม่มีไข้ไม่มีอะไรแต่ว่าเสียงมันก็ยังอู้อี้อยู่แล้วขึ้นจมูกแบบนาสิกโทนเลยค่ะนี้ก็ลุกขึ้นมาทำกับข้าวไว้แล้วทุกคน วันนี้ก็ยังอยากกินอะไรร้อนๆอยู่เลยนึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะเรามีซอสคัมจาทังอยู่นี่นะแล้วก็มีกระดูกหมูด้วยเลยจะทำเมนูคัมจาทังค่ะ หรือจะเรียกว่าเมนูต้มเล้งเกาหลีก็ได้นะขั้นตอนการทำก็ง่ายมากๆเดี๋ยวทุกคนดูตามกันไปเลยนะคะขั้นแรกก็นำกระดูกหมูมาล้างน้ำให้สะอาดค่ะล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปต้มลงในน้ำโดยน้ำแรกเราก็จะเททิ้งนะเอาเลือดแล้วก็สิ่งสกปรกออกไปโดยปิดฝาตั้งให้เดือดพอเริ่มเดือดก็เปิดฝาค่ะตั้งต้มต่อไปประมาณสิบนาทีสิบนาทีผ่านไปเราก็นำกระดูกหมูขึ้นจากหม้อต้มแล้วนำไปล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดอีกรอบนึงเลยค่ะก็ล้างล้างถูๆไปทีละชิ้นแบบนี้เลยนะคะหมูของเราจะได้สะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยค่ะแล้วก็มาเริ่มตั้งน้ำใหม่ค่ะใส่กระดูกหมูที่ล้างสะอาดแล้วลงไปลงไปให้หมดเลยค่ะหลังจากนั้นก็ทำการเปิดไฟแล้วก็ตุ๋นต่อให้เขาใช้เวลาในการต้มประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะจนกว่ากระดูกหมูเขาจะเปื่อยระหว่างนั้นเราก็มาเตรียมผักกันเลยค่ะซึ่งวันนี้ผักที่เราใส่ก็จะมีเป็นผักกาดขาวเห็ดเข็มทองมันฝรั่งหัวหอมใหญ่แล้วก็ต้นหอมนะหั่นให้ได้ขนาดตามที่เราพอใจเลยค่ะทุกคนส่วนต้นหอมเราก็จะทำการหั่นเป็นสองแบบนะคะก็คือแบบยาวแล้วก็แบบซอยเล็กๆแบบยาวก็จะใส่ลงไปในหม้อส่วนแบบซอยก็จะเอาไว้โรยหน้าตอนที่เสร็จแล้วนะและนี่ก็คือหน้าตาผักของเราวันนี้ที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับซอสคัมจาทังสำเร็จรูปแล้วเราก็ทำการเปิดหม้อแล้วก็ตักพวกฟองต่างๆขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็ลองตักกระดูกหมูขึ้นมาดูค่ะว่านิ่มแล้วก็เปื่อยตามที่เราพอใจหรือยังถ้าพอใจเราก็จะใส่ซอสวันนี้เราก็จะใช้ซอสคัมจาทังสำเร็จรูปของ Mr.K นะคะบอกว่ามีขวดนี้ขวดเดียวก็คือจบเลยค่ะจะมีเป็นสองรสชาตินะคะเป็นรสดั้งเดิมแล้วก็รสเผ็ดส่วนเราวันนี้เลือกใช้เป็นรสเผ็ดค่ะเพราะว่าอยากกินอะไรแซ่บๆส่วนใครที่ไม่ชอบทานเผ็ดก็แนะนำให้สั่งเป็นรสดั้งเดิมนะคะจะเป็นรสต้นตำรับแบบเกาหลีแท้ๆเลยทำก็ง่ายมากๆเทลงไปทั้งขวดแบบนี้เลยค่ะสามารถใช้ได้กับกระดูกหมูถึงหนึ่งกิโลเลยนะเทน้ำซอสสำเร็จรูปลงไปแล้วเราก็จะตั้งต้มต่อไปเลยค่ะให้น้ำซอสเขาเข้าเนื้อแล้วหลังจากนั้นก็จะเติมด้วยหัวหอมใหญ่แล้วก็มันฝรั่งแล้วก็ตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าทุกอย่างมันจะเข้ากันแล้วก็นิ่มเข้าเนื้อนะเมนูนี้กระดูกหมูต้องเปื่อยจะอร่อยมากๆเลยค่ะแล้วหลังจากที่ต้มต่อไปนะคะพอใกล้จะเสร็จเราก็จะเติมผักกาดขาวแล้วก็เห็ดเข็มทองลงไปทีหลังเขาค่อนข้างที่จะสุกง่ายค่ะระหว่างนี้เราก็แอบชิมน้ำซุปไปนิดนึงทุกคนมันอร่อยมากเลยค่ะแล้วก็เผ็ดสุดๆตอนนี้ก็คือตาตื่นหายไข้เลยค่ะคือมีซอสตัวนี้ชีวิตเราง่ายขึ้นจริงๆค่ะน้ำซุปก็อร่อยเข้มข้นไม่ต้องปรุงเองไปหาเครื่องปรุงมาหลายๆตัวให้เปลืองเงินขวดนี้ขวดเดียวจบเขาปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายของเมนูนี้เราก็จะเติมรามยอนลงไปแบบนี้เลยค่ะทุกคนเติมรามยอนลงไปมันเป็นอะไรที่เข้ากันมากกับน้ำซุปคัมจาทังนะทุกคนแนะนำให้ไปลองทำกันดูนะคะ ต้มต่อจนกว่าเส้นแล้วก็เห็ดมันจะสุกนะคะ หลังจากนั้นก็จะทานได้เลยทำง่ายมากๆเลยค่ะเมนูนี้ เครื่องปรุงมีแค่อย่างเดียวแค่นี้เลยค่ะ พอเส้นรามยอนสุกนะคะ
ค่ะ
เราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ พร้อมกับตักเสิร์ฟใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วก็เอาต้นหอมที่เราซอยไว้เล็กๆโดยด้านบนอีกนิดเพื่อความน่าทานอย่างนี้เลยนะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูคัมจาทังเพิ่มรามยอนลงไปด้วยเป็นเมนูที่เข้ากันมากๆค่ะ
ตัก โอ
ลองไปทำตามกันดูนะคะเราขอตัวไปทานก่อนนะ
ส่วน